หยุดนะ กดคลิกขวาเพื่อกลับ แล้วถ้าฉันไม่ทำล่ะ ปริศนาดูยากขึ้น วางของเหมือนจะจงใจให้ฉันค้นหามากขึ้นนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันคลิกซ้ายล่ะ ถ้าลองคลิกซ้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันจะคลิกซ้ายล่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เสียงเหมือนรีเฟ ฉันว่า
Beep boop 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 ba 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 ba. Oh God.
ไม่นะ อยู่ที่ใครก็ได้
Beep beep boop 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 ba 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 boop boop.
ฉันต้องใช้อันนี้ Oh God Oh God ให้มันหยุดที่ เออไม่นะ เออไม่นะช่วยหยุดที รีบปิดประตูเผื่อเสียงมันจะหาย